สวัสดีครับ ช่อง Suki 35ครับ ทุกคนอาจจะแปลกใจใช่ไหมครับ ที่ผมไม่เข้าเกมเลย เพราะว่าผมอยากมีเกริ่นในเรื่องนิดหน่อยครับ ก่อนจะเล่น เนื้อหาในคลิปนี้จะมีการสปอยในเรื่องเกมนะครับ แล้วก็คือกูเล่นโคตรกากเลยเหี้ยไม่ชนะเลย แต่ถ้าใครอยากเล่นเองก็ไปเล่นเองได้ครับไม่ต้องมาฟังสปอยกับผมก็ได้ เฮ้ย โอ้เฟดดี้เฟดดี้ โอ้ Five Nights at Freddy's Continue เลย continue ตอนนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยครับที่เสียงมันดังเกินไป ไม่ใช่เสียงผมนะ คือเสียงเกมแม่งโคตรดังเลย อะไรวะ เมื่อกี้อะไรวะ มาครับ นี่ผมเล่นไปนะคืนหนึ่ง ถ้าใครยังไม่รู้นี่เกมนี้คือแบบโอ้ตำนานเลย ตำนานไม่ได้กินสักที ไปเนื้อ ผมต้องผ่านไปให้ได้ อุ้ย ใส่หูฟังก่อนใส่หูฟังก่อน พร้อมลั่น เสียงมาเสียงมา ด้านไหนวะ โอเค ตอนนี้ก็มาฟังอธิบายในเรื่องก่อนนะครับ คือ ในเรื่องมีอยู่ว่า เกมเนี่ยเราเริ่มต้นขึ้นมาครับ เราเป็นเด็กผู้ชายในบ้านหลังนั้น ซึ่งต้องคอยหลบหลีกพวกตุ๊กตา 5 ตัวด้วยกัน น่าจะ5นะ 3 4 ตอนนี้ก็ 4 ตัว ไม่ใช่ 5 แต่ 5 เดี๋ยวมันมาทีหลังครับ เดี๋ยวรู้กัน <coughs> คือเราเป็นเด็ก ของฆาตกรครับ ฆาตกรที่โผล่ในภาค 1 ถึงภาค 3 ซึ่ง ฆาตกรนั้น ทำจะพูดออกได้ปะ คือทำไม่ดีไม่ร้ายกับเด็กครับ อุ้ยเหี้ยเอ้ย คือฆาตกรรมเด็กครับ แล้วก็ยัดใส่ในตุ๊กตา ทำให้ตุ๊กตาครับ มีชีวิตและลุกขึ้นมา ซึ่งภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 เราเล่นเป็นยามครับ แล้วเราก็ต้องคอยหลบหลีกตุ๊กตาพวกนั้น แต่ในเรื่องภาค 3 มันก็ปรากฏแล้วนะครับว่า ผู้ชายคนนั้น เขาได้กลายเป็น สิ่งที่เขาได้กระทำไปแล้ว ก็คือเขาได้กลายเป็นหุ่นที่พวกเขา ฆ่าเด็กแล้วก็ยัดใส่ลงไปนั่นเอง ก็คือเป็นเหมือนพวกเด็กที่เขาเคยกระทำแล้วครับ รู้สึกว่าภาคนี้มันจะมาแก้แค้นลูกของฆาตกรอ่ะ ซึ่งก็เป็นเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นลูกของเขา ในเรื่องน่าจะประมาณนี้นะ ค่อยเล่าต่อแล้วกัน กูไม่ยอม กูไม่ยอม เอาใหม่ โทษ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  หูฟังไม่ดีอ่ะ มา ก็ด้านนี้แหละ ก็ด้านนี้แหละ ด้านไหนวะ ไม่มี ปิดประตูดิปิดประตูปิดประตู ปิดประตู ปิดประตูเออ เหี้ย โอ้โห กูบอกปิดประตูเฮ้ย มันไม่ปิดประตูอะ เดินไปละ ฟ็อกซี่มาอย่างวะ มันไม่ไปว่ะ กูไม่เล่นกับมึงละ กูปิดเลยงี้กูปิด ผมลืมบอกไปนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเล่นผ่านด่าน ไม่สิ ผ่านคืนนะครับ มันจะมีแต่ละคืน มีทั้งหมด 5 คืนนะ ถ้าเล่นผ่านคืนแรกครับ คือเราเจอกับมินิเกม ที่ได้เจอกับมินิ Springtrap ครับ หรือว่าชื่อ Plushtrap นั่นเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับ กับเจ้า Plushtrap คือก็ต้องกะเวลาให้ดีนะ มันก็ไม่ได้สำคัญไหม ไม่ได้สำคัญ เพราะว่ามันจะไปต่อเวลากับคืนต่อไป ถ้าใครเล่นได้ก็ได้เลย มาพูดถึงเรื่องมินิเกมครับ หลังจบแต่ละคืน จบคืนที่2มินิเกม1อัน จบคืนที่3ก็มีมินิเกม มินิเกมเหล่านั้นครับ มันไม่ใช่อะไรเลย แต่มันคือความทรงจำของเด็กหนุ่มครับ หรือจะเรียกให้ถูกก็คือ อดีตของเด็กหนุ่ม นั่นก็คือตัวเรานั่นเอง ความทรงจำครับ มันน่าจะมี5มั้ง5ไม่ก็6นี่แหละ แต่ผมบอกเลยนะว่า เถื่อนจัดแต่ละอัน คือเป็นฝันร้ายครับของเด็กชาย สมกับที่เป็นไนท์แมร์จริงๆ ฝันร้ายครับ เดี๋ยวจะพามาดูมินิเกมอันแรกนะครับ มินิเกมอันแรกคือ เด็กชายตื่นขึ้นมาในห้อง น่าจะเป็นห้องของเด็กชายในบ้านหลังนั้น และไม่มีตุ๊กตาตัวสีทองน้ำตาลไหม แล้วก็ชิ้นส่วนของพวกหุ่นทั้ง4ตัว ซึ่งอาจจะเห็นว่าฟ็อกซี่หัวมันหายไปไหน เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะรู้แล้วครับ และตอนนี้คือเราก็สามารถเดินไปทั่วได้เลยนะ แต่ผมขึ้นแค่ภาพนะ คือกูเล่นไม่ผ่านครับ แล้วก็เดินไปทั่ว สุดท้ายเราก็เดินกลับมาห้องครับ มาหาห้องเรา แล้วก็แห่ใต้เตียงครับ หัวฟ็อกซี่ไม่ได้หายไปไหนครับ แต่มันมีคนรังแกครับ ก็คือเอาหมวกไปใส่แล้วก็มาโผล่ใต้เตียงเรา คือทำไปทำเหี้ยอะไรวะเหี้ย นั่นแหละครับ จบมินิเกมแรก มินิเกมต่อๆไปคือมันจะเริ่มเดี๋ยวค่อยฟังแล้วกันครับหูยแม่ง ผมว่ามันไปแล้วนะ กูว่ามันไปแล้วนะ อะไรวะ เหี้ยกูรอเลยวะ ต้องเปิดดูบ่อยๆอ่ะ กูด่าน คืนสองกูยังไม่ผ่านเลย มี6 คืนตายละ เปิดไฟ หรือหูฟังสลับข้างวะ หูฟังกูสลับข้างนะเนี่ย น่ะฝั่งซ้าย เปิดเลย หูฟังสลับข้าง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ถ้ามันสลับข้างนะ ไม่ค่อยได้พูดนะจริงจัง ปิดข้างว่ะ อันนี้จริงอันนี้จริง ไปละไปละ เออ ดูคนบางคนสิ กุมขมับเชียว <laughs> ผมเล่นเกมประมาณนี้ไม่ค่อยเป็นเลย ก็เลย ตามนั้นแหละครับ แม่งไม่เคยผ่านสักที ขนาดคืนสองนะเนี่ย โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ เกี่ยวกับมินิเกมที่2 มินิเกมที่2คือ เราก็ตื่นขึ้นมาในห้องนั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คงลุกลี้ลุกลนตามหาอะไรบางอย่างจากภายในบ้านนั้น เราก็คงตามหาพ่อเนาะ ซึ่งเราก็สามารถเดินไปทั่วได้เลยครับ ตอนนั้น และเราก็ ระหว่างนี้สามารถคุยกับตุ๊กตาหมีได้นะ ตุ๊กตาหมีก็คอยช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือแล้วนะ คอยช่วยปลอบเรา ก็เป็นเพื่อนที่ดีแหละ แต่แล้ว มันก็จะมีไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้ครับ แม่งใส่หัวฟ็อกซี่มาหลอกกูหลังทีวีอีกแล้ว ใช่ครับ เราโดนหลอกไปแล้ว แล้วก็ไปนอนร้องไห้เหมือนเดิม จบไปแล้วครับ กับมินิเกมคืนที่2 น่าจะเคลียร์ปมกับเรื่องเด็กชายนะ แบบอดีตของเด็กชาย คือมีเพื่อนล้อรอบตัว และเพื่อนคนเดียวของเขาก็คือตุ๊กตาหมี นี่ผมตีความเอาเองนะ กูจะรู้ได้ไงเนี่ย โคตรบ้า บ้าจัด อ้าว มาแล้ว มาแล้ว อ้าว มา ข้างหน้าอาวีดีกว่าวะ กูไม่ได้ละเกมนี้ ว้าว ฮัลโหล บายบาย ฝั่งซ้าย ดูผิด ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ไปเปิดไฟเลย ชิกะย่องเบาชิบหายเลยไอตัวฝั่ง ย่องเบาชิบหาย เปิดไฟเลย ฝั่งซ้าย เสียงเหี้ยอะไรวะ ไม่ได้ยินเสียงเลยว่ะ สองฝั่งเลย โอ้ย กำลังเดินมา ด่าน2กูยังไม่ผ่านเลยปกติ โอ้ ไปเปิดเลยเปิดเลย เปิดไปเปิดดิ มีไหมวะเมื่อกี้นี่ ฝั่งนี้มาแน่ มันเดินมันวิ่งเข้ามาหา ไม่ได้ยินเสียงเลยเว้ย เนี่ยมันเดินไปเลยเนี่ย ฟ็อกซี่มาชิบหาย โอ้ ตายครับตาย มาพูดถึงมินิเกมที่3กันเถอะครับ ไม่ต้องไปดูความกากผมหรอก <laughs> เย็บฝีมือไม่พัฒนาขึ้นเลย มินิเกมที่3ครับ คือ เราจะเห็นเด็กชาย หมอบอยู่ใต้โต๊ะ เหมือนกับเข้ามางานอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงหรือเปล่า โดยที่เข้ามาโดยไม่ตั้งใจมั้งครับ เพราะว่า คนที่อธิบายในเรื่องในตอนนั้นคือน่าจะเป็นหมีนะ หมีสีน้ำตาล เราสามารถอ่านข้อความเขาได้ครับ คือเขาจะกล่าวว่า เขาทิ้งนายไปอีกแล้ว ก็คือเขาทิ้งเราให้อยู่ใต้โต๊ะแหละ และยังบอกอีกว่าเขาน่าจะอยู่ตรงประตูทางออก ถ้าไปตอนนี้ก็จะไปเจอเขาได้ ก็คือไปเจอพ่อเราแหละครับ ก็คือ Purple Guy คือฆาตกรต่อเนื่องในภาค 1 2 แล้วก็ 3 คือฆาตกรต่อเนื่องอะไรจุดเริ่มต้นเลยของเขาชิบหายไปปวง ซึ่ง แล้วเราก็จะลุกออกมา เพื่อจะตามหาเขามั้ง เมื่อเราลุกออกมาเสร็จครับมันก็สามารถเลือกได้นะว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวา เลือกเดินไปทางซ้ายจะไปไม่ได้ก่อน ให้เราเลือกเดินไปทางขวาครับ แล้วเราก็เจอกับ พี่หมีก็คือชุดมาสคอต มีคนใส่ชุดมาสคอตแต่งตัวเป็นหมีแหละ มาโผล่แล้วก็บอกว่าช้าไปแล้ว รีบไปหาคนอื่นๆสิเหมือนเขาจะยัดเยียดให้เด็ก ที่ไม่ชอบ การรวมตัวให้ไปรวมตัวครับ แล้วก็ทำตามที่เขาสั่งแหละ ไม่งั้นจะดำเนินเกมไม่ได้ และเมื่อเราเดินมาฝั่งซ้ายครับ พี่หมีก็จะเตือนเราไม่รู้นะว่าที่หน้าที่นี้หมายถึงพี่หมีไหน พี่หมีที่เป็นตุ๊กตาหรือว่า ที่หมีที่เป็นชุดมาสคอต แต่เขาจะบอกให้เราเข้มแข็งเขาไว้ครับ และพี่หมีก็จะโผล่มาด้านหลังทำให้เรา ลงไปนอนหมอบใต้โต๊ะอีกครั้งหนึ่ง อ๋อลืมบอกไป จบมินิเกมนี้ทุกคนจะได้เล่นมินิเกมของ Plushtrap อีกครั้ง เพื่อทำให้มันคืนต่อไปเนี่ยมันง่ายขึ้น เล่นในผ่านนะจ๊ะ อะไรวะ ไม่ได้ยินเสียงแค่อะไรนะ มันวิ่งมา แล้วกูก็ปิดปิดตั้งนานแม่งก็ไม่ไป โอ้ย เดี๋ยว ดึงสติก่อน เฮียกูเคยเล่นผ่านอยู่นะ ไปถึงตี 4เลยนะ เอ้ย ทุย ไปถึงคืนที่ 4เลยนะ หูหมาก็เห่า ตั้งใจเล่นก่อนนะ ไม่ค่อยได้พูดนะ ให้มันไป อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย มึงอะ มึงจะเล่นหรือจะพูด ทุกคนอาจจะคิดแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ดีใจด้วยคือ เดี๋ยวผมพูดยาวเลยกัน เพราะว่าคลิปมันจบละ ตัดมาที่เด็กชายครับ ที่นอนอยู่ใต้โต๊ะ เขาได้รับความกล้าจากพี่หมี โดยการบอกให้เขาลุกขึ้นและเข้มแข็งเขาไว้ ทำให้เขาออกมาจากใต้โต๊ะได้สำเร็จ และเขาก็สามารถเดินออกจากประตูทางออกได้ ซึ่งก็ได้เจอกับ เด็กผู้หญิงหรือผู้ชายวะ ถือตุ๊กตา ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นอะไรแปลกๆใช่ไหมครับ ถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวผมค่อยอธิบายแล้วกัน ไอ้เหี้ยตามมาหลอกหลอนจัด เจอกับผู้คน คนไร้บ้าน แล้วก็เด็กชายเด็กหญิง ซึ่งทุกภาพแม่งจะมี ไอ้นั่นแหละครับ ไอพี่หมีของเราก็ตามหาทุกที่เลย ซึ่งพอเราพบปะกับผู้คนเสร็จแล้ว มันก็ไม่หนีไปไหนแล้วครับ แม่งก็มาโดนหลอกอยู่ในห้องนี่แหละ ไอ้หัวฟ็อกซี่นี่อย่างเดียวเลยเฮ้ย หลังจากเราผ่านคืนที่เท่าไหร่วะที่5มาแล้ว ภาพจะตัดมาที่เด็กชายที่กำลัง แม่ง น่าสงสารจริงๆครับ ร้องไห้ทั้งเรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย กำลังโดนขังในห้องโดยที่เขาก็ขอร้องให้ปล่อยฉันออกไป อยู่อย่างนั้น และเราก็ได้ยินเสียงเหมือน คนร้อง ผสมหมีมั้งแบบก้องๆคนร้อง ไม่ใช่ร้องไห้นะ หัวเราะเยาะ เราก็คงจะโดนแกล้งนั่นแหละครับ แต่ก็ทำได้เพียงแค่ ร้องไห้อยู่ในนั้น ต่อไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหแม่ง น่าเศร้าอยู่เลยเนี่ย ในที่สุด ก็มาถึงคืนที่6ใครเล่นผ่านคือแม่งโคตรเก่งเลยครับ คือเราจะไปสู้กับพวกหุ่น4ตัวแล้วนะคือจะได้สู้กับ หุ่นที่มีชื่อว่าไนแมร์ครับคือ โคตรโหดเลยตัวนี้กูยัง ผมไปดูมานะคือแบบ ยังจินตนาไม่ออกเลยว่ากูจะเล่นผ่านได้ไง <laughs> ก็เลยมาทำ spoil รวดเดียวเลย คือถ้าใครเล่นผ่านคือเก่งมากชมซึ่งถ้าเราผ่านไนแมร์จบก็จะถึงฉาก เกือบสุดท้ายหรือเปล่านะ ไม่รู้สิ เราจะได้เจอกับพี่หมีครั้งและ หุ่น ทั้ง4ตัว พี่หมีกล่าว เธอได้ยินฉันไหม ถึงเธอจะไม่ได้ยินพวกเรา แต่พวกเราก็ยังคงเป็นเพื่อนกับนาย แต่เพราะพวกเราพังมากแล้ว พวกเราก็คงต้องไป แต่ถึงอย่างนั้น พวกเราก็จะเป็นเพื่อนกันต่อไป ฉันคิดอย่างนั้น ฉันจะอยู่ตรงนี้ และ ฉันจะทำให้นายกลับไปเป็นเหมือนเดิม พี่หมีพูดจบ ก็ หายตัวไปครับก็เลียงหุ่นเลย น่าเศร้านะ ถึงตอนจบสักที ผมขอขอบคุณจากใจจริงนะคือถ้าดูจนจบจริงๆคือไม่เคยทำคลิปที่ยาวแล้วก็ตัดนานขนาดนี้เลย อยากลองเปลี่ยนกลายเป็นแบบที่ลงถี่กลายเป็นเน้นคุณภาพแต่ นานๆทีลงก็จะประมาณสัก 5-6 วันลงทีมั้ง ให้มันคุ้มค่านะไม่ใช่คลิปคุณภาพต่ำแต่ก็ลงถี่อย่างเลยแล้วก็ขออภัยด้วยถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนสามารถบอกกันและแก้ไขได้นะครับ เครดิตภาพที่ผมมาจากใน Google และอีกอันหนึ่งที่เอามาก็คือพี่แบงค์กาโมนะครับผมก็ ฟังพี่แกมาอีกทีหนึ่ง ขอบคุณนะครับที่ดูจบผมนะครับ